ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
สวัสดีครับวันนี้นะครับอาจารย์ธาดาได้มา ตามกระแสใน Facebook เขาบอกว่ามีอาจารย์หนุ่มนะครับหนุ่มจริงๆนะหนุ่มน้อยมากแล้วเก่งมากขลังมากสอนคลิปวิดีโอนะครับและให้บูชาตำราไสยศาสตร์ตำรายันต์และคนที่เอาไปศึกษานะครับเขาก็เขียนยันต์ขึ้นมาแล้วก็ กี่ตัวเองไม่เข้าโอ้โหวันนี้นะครับเราอยู่ที่นะครับเพียรมานะแมนชั่นซอยตรงสุเหร่าคลองตันก่อนตึกนะทางโค้งๆนะครับก่อนที่จะถึงตึก PM ปากซอย B7 นะครับเราเข้ามานะฮะตอนนี้เรามาถึงหน้าบ้านอาจารย์นะอาจารย์ที่เขาใช้ใน Facebook ชื่อว่าอาจารย์น้อยเอ้ย Facebook ชื่อว่านารายณ์พลิกแผ่นดินนะแต่ตัวเองแทนตัวว่าอาจารย์น้อยเดี๋ยวตามมาว่าอาจารย์เขาจะเป็นไงนะ โอเคโอ้เจอพอดีเลยสวัสดีครับ อาจารย์น้อยนะครับอาจารย์น้อยหรือว่าใน Facebook ชื่อว่านารายณ์แล้วก็เว้นวรรคพลิกแผ่นดินนะครับกระแสอาจารย์ตอนนี้ ดังมากเลยโอ้โห เต็ม 5,000 คนหรือยังเลย
ก็ 3,000 กว่า
นะครับแต่มาแรงนะ มากี่เดือนนะ Facebook นี่รู้สึกว่าผมเห็นปุ๊บเดียวเนี่ยมีสมาชิกเยอะแยะ
ก็ ครับ
แล้วก็มีให้บูชาตำรา
ใช่ครับ
นะครับแต่ก่อนที่จะพูดเรื่องของวิชาพูดถึงตัวอาจารย์น้อยครับผมจะขออนุญาตใช้ไมค์หน่อยดีกว่าเพราะว่ากลัวนะครับว่านะครับตรงนี้ สถานที่นะฮะเพื่อความอำนวยแล้วกลัวอาจารย์น้อยเสียงเบาก็เลยใช้ไมค์หน่อยนะครับครับก็กระแสของ Facebook นะครับนารายณ์พลิกแผ่นดินก็แรงมากแล้วก็รู้สึกอาจารย์ยังหนุ่มน้อยอยู่แต่เป็นอาจารย์ตอนนี้ก็ ขมังเวทเลยดีกว่านะฮะแต่ก่อนที่จะพูดเรื่องของวิชาคมหรือว่าอะไรขอประวัติอาจารย์หน่อยนะครับว่า มาทำอะไรที่ไหนแล้วมาอยู่มาเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าให้ความรู้ตรงนี้ได้อย่างไรนะครับขอเรียนหน่อยนะครับ
ครับผม อันที่จริงแล้วก็ตัวผมเองก็ได้รับการบวชนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2400 2549นะครับก็บวชพระ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่เอ่ย
ตอนนั้นอายุ29ปีนะครับ
29 แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่
อายุ38ครับ
อ๋อก็ไม่น้อยนะแต่ยังดูเด็กมากเลย
38 ครับผม
ครับผม
ก็ บวชแล้วก็ได้ ศึกษากับครูบาอาจารย์ที่ท่าน มีวิชาซึ่งก็จะเป็นหลวงพ่อกาหลงนะครับกาหลง
ครับ กาหลง
จันทวังโส
อยู่ที่ไหนเอ่ยวัด
ก็ท่านก็ บวชเป็นพระอยู่ที่ วัดถ้ำผานางคอยแต่ตอนนี้ท่านลาสิกขาแล้วล่ะท่านก็อยู่เปิดสำนักอยู่เมือง
เป็นฆราวาส
เป็นฆราวาสอยู่อุบลราชธานีอยู่อำเภอเมืองศรีเมืองใหม่นะครับ
ครับผมครับแล้ววิชาต่างๆท่านมาจากสายไหนส่วนใหญ่ก็จะไม่สายสำเร็จลุนสายหลวงปู่สุขสายอะไรตรงนี้
ก็ ใช่ครับ ก็หลวงพ่อ คือเรียกพ่อครูดีกว่าเพราะท่านสึกแล้ว
ครับผม
พ่อครูท่านก็ เรียนมาจากหลวงปู่เก่งแล้วก็หลวงปู่สอนที่ผมทราบรายละเอียดนะครับครูบาอาจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์ต้นๆท่านก็เป็นสายสืบมาจากสายสำเร็จลุน
อ๋อมาทางสายฝั่งลาวเรา
ครับ ใช่ครับใช่
เพราะว่าอยู่ทางแถวอีสานบ้านเฮาครับ
ใช่ฝั่งอีสานครับใช่ผมก็มีโอกาสได้รู้จักท่านแล้วก็ได้ศึกษา วิชาความรู้เกี่ยวกับเพราะว่าท่านก็จะเป็นครูคนแรกนะที่สอนเกี่ยวกับผมกับเรื่องพวกเลขยันต์เรื่องพวกคาถาอาคมอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอาจารย์ชูท่านก็สอนในเรื่องของกรรมฐานเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานต่างๆก็จะสอนในเรื่องของการตั้งลม
พระอาจารย์ชูเป็นกรรมฐานคืออย่างไร อืม
ครับกำหนดลม
เดี๋ยว
ก็ครับ
ช่วงท้ายมาเป็นวิทยาทานนิดนึง
ครับใช่ได้ครับก็เพราะว่าการตั้งลมการฝึกตั้งธาตุเขาเรียกว่า
ครับ
หาที่ตั้งของใจนั่นครับผมก็ได้ฝึกกรรมฐานตรงนี้มาจากพระอาจารย์ชู
ครับผม
ท่านครับใช่
ครับอ่ะเดี๋ยวก่อน2549แล้วบวชกี่พรรษา
บวชอยู่6 พรรษาครับ
6 ปี
ครับผม5 ปีกว่า5
ฮะ
ปีกว่าเพราะว่า
ก็สรุปว่า6 ปีแล้วกัน
6 ปีใช่ครับก็
โอ้โหสองก็สึกออกมา
สึกออกมาก็ ไปช่วยงานของหลวงพ่อท่านที่ แพร่แล้วก็ผมก็มาทำงานที่นี่แล้วก็เริ่ม ที่แรกก็ทำงานเกี่ยวกับโรงงาน
ครับผม
แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับโรงแรมทีนี้ก็มาคิดว่าเราก็พอมีความรู้อยู่บ้างติดตัวอยู่ก็เลยเริ่มเปิด
ครับผม
เฟซแล้วก็เริ่ม ทำคลิปเป็นวิทยาทานออก
ก็
YouTube ก็คนก็เริ่มสนใจก็
มากันก็เลยโด่งดังตอนที่อย่างนี้เอาแล้วก่อนอายุ29นี่ไม่ได้บวชเณรหรือคราวแรกผมนึกว่าบวชมาแต่เด็กเลย
มากันครับ <laughs> ครับ ก็ทำงานปกติครับไม่ได้บวชตั้งแต่เด็กก็ทำงานไปทั่วก็คือทำงานก่อสร้างมั่งทำงานลงเรือประมงอะไรต่างๆพวกนี้ก็ทำ
คน โอ้โหลุยมาทุกอย่างแปลว่า
<laughs> ครับ
ไม่ได้จบอะไร
ครับไม่ครับจบแค่ป.6 ครับมีความรู้จบแค่ป.6 ครับผม
โอ้ครับ นะครับแต่ว่าเรามีวิทยาความรู้ในเรื่องวิชาชีพ
ครับที่จริงก็ชอบเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับก็มีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ครับศึกษาตามหนังสือบ้างอะไรบ้างต่างๆนั่นแหละครับแล้วก็
แล้วก็มาไหม
ฝึกนั่งสมาธิแล้วก็มาเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านมีความรู้จริงๆแล้วสอนเราจริงๆครับ
ครับผมทำไมในคลิปผมข้องใจ มีการโชว์อยู่อย่างเดียวขออนุญาตเอ่ยคาถานะอีสีอิทธิพลัง
ครับ อิทธิพลังครับผม
นะครับอีสีอิทธิพลังแล้วก็กรีดอยู่ไม่เห็นมีคลิปอย่างอื่นบ้างเลย <laughs> ทุกคนยังต้องสงสัยเหมือนกับผมอ่ะ
ครับอันที่จริงแล้วเรื่องของการลองพุทธคุณที่จริงแล้วก็มันที่ผมทำมันก็เป็นแค่การ สร้างศรัทธาเฉยๆก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายเพราะว่าที่จริงแล้วการที่เราจะสอนคนใดคนหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆเราก็ต้องให้เขามีความศรัทธากับเราก่อนเราถึงจะสามารถที่จะป้อนข้อมูลหรือว่านำเสนอสิ่งที่เป็นคุณเป็นสาระให้แก่เขาได้
ครับ
ครับก็มันก็เป็นเขาเรียกว่าจะเป็นอุบายวิธีในของครูบาอาจารย์ก็ได้
แล้วเขากล้าเนอะที่ว่า บูชาตำราท่านไปแล้วไปกรีดเองเห็น
ก็ครับก็มีเพราะว่าเขามีความศรัทธานะครับเพราะที่จริงแล้ว
มีหลายคน ครับเดี๋ยววันนี้เราจะให้ช่างกล้องของผมมาลองกรีดดูนะครับ ว่าจะ
<laughs>
ทำได้ไหม
ครับ
นะตามเดี๋ยวจะต้องสอนตั้งลมตั้งจิตด้วยใช่ไหม
ใช่ได้ครับได้
นะครับเดี๋ยวตากล้องเราเนี่ยต้องโดน
ครับได้ <laughs>
โอเคคุณตากล้องนะครับขอขอบคุณนะคุณวิทูลนะครับคุณวิทูล
ครับ
นะครับอ่ะทีนี้
ครับ
จะฝากอะไรไหมประวัติก็คงจะคร่าวๆเท่านี้ใครจะมาศึกษาบูชาตำราแล้วเมื่อไหร่จะสอนหรือว่าเป็นห้องโถงใหญ่ๆ
ครับคร่าวๆครับผม ก็ที่จริงแล้วก็เรื่องตำราก็
เป็นไงมีตำรามีอะไรบ้างนะที่ให้บูชาตอนนี้แล้วก็ใครบูชาจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ
เนี่ย ก็ ครับ
บอกหน่อยครับ
ตอนนี้ก็มีตำราแปลงยันเล่มหนึ่งเล่มสองที่ผมได้รวบรวมจากการศึกษาได้ก็จากครูบาอาจารย์ท่านแล้วก็ผมก็นำมาเผยแผ่ก็ทำเป็น
เดี๋ยวก่อนข้องใจคำว่าแปลงยันทำไมไม่ใช่ว่ายันแปลว่าไม่ใช่เป็นยันต้นตำรับหรอก
ครับ ใช่ครับมันก็เป็นตำราที่ได้สืบมาจากครูบาอาจารย์หลายๆท่านซึ่งเพราะว่าการที่ผมเรียนมาเนี่ย
อ้าว
ผมไม่ได้ตำราจากครูบาอาจารย์ท่านเดียวแล้วก็สูตรแต่ละสูตรไม่มันก็จะเป็นสูตรที่แต่ละท่านท่านมีอยู่แล้วแล้วผมก็มาประกอบกันแล้วก็ไล่เรียงเป็นลำดับลำดับในการ
ใช่
เขียนยัน
ก็คือใช้องค์รวมของเราเอามารวมกัน
ใช่ใช่ครับจะไม่เป็นสูตรที่ตายตัวโดยที่เป็นครูบาอาจารย์ท่านสอนไปทีเดียวเพราะว่าผมจะได้มาจากหลายๆครูหลายๆอาจารย์แล้วก็ผมก็มาประกอบแล้วก็มาทำ
มา อะแดปใหม่
ใช่ใช่ครับ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวอยู่องค์อะไรองค์ประกอบของครูบาอาจารย์ดั้งเดิม
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ก็อยู่ในประกอบกัน
แล้วมีเล่มหนึ่งเล่มสองต่างกันอย่างไร
มีเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มหนึ่งก็จะเป็น ในเรื่องของ ผู้ที่ เริ่มฝึกก็ดีหรือว่าผู้ที่มีพื้นฐานอยู่แล้วแต่ว่า อาจจะขาดขั้นตอนในขั้นใดขั้นหนึ่งก็สามารถที่จะนำไปประกอบแล้วก็ ใช้ในการสักก็ได้ในการเขียนตะกรุดก็ได้แล้วก็ทำผ้าประเจียดเครื่องรางต่างๆได้ทั้งสิ้นนะครับเพราะมันเป็นขั้นตอนแล้วก็ วิธีการในการ ทำเครื่องรางแล้วก็การปลุกเสกนะครับ
ครับผมแล้วท่านตำเล่มสองล่ะ
เล่มสองก็จะเป็นยันก็จะเป็น ยันต่างๆที่เป็นยันณ108แล้วก็ยันต่างๆที่เป็นได้สืบทอดมาจาก พ่อครูกาหลงแล้วก็เป็นยันที่ผมแปลงขึ้นมาก็คือใช้ตำรับตำราในการเขียนเลขยันแล้วก็สร้างภาพขึ้นมานะครับแปลงขึ้นมาครับ
อื ม
ทำเป็นตัวอย่างเพื่อให้นำให้ลูกศิษย์เมื่อบูชาไปแล้วก็สามารถไปสักก็ได้ไปลงภาพใบเจียดก็ได้หรือว่าทำตะกรุดก็ได้ประมาณนั้น
อ้าวแล้วข้อห้ามข้อต้องการน่ะเขาเรียกข้อปฏิบัติหรือกับข้อห้ามสำหรับผู้ที่บูชาไป ถึงจะทำได้สำเร็จอ่ะทุกคนทำได้สำเร็จหรือเปล่าอ่ะที่ตรงนี้
ที่ ครับ ที่จริงแล้วเรื่องของศาสนาหรือว่าแม้แต่ละที่ใดก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องของศรัทธา
ครับ
ศรัทธาคือความเชื่อแต่ในที่นี้ที่ผมทุกคนที่มาเรียนกับผมเนี่ยผมจะปลูกความเชื่อไปในแนวทางของพระพุทธศาสนาก็คือผมจะใช้หลักของศีลสมาธิปัญญาประกอบด้วยแล้วก็ให้เขาฝึกในการใช้สมาธิฝึกในการใช้
ครับ
ศีลฝึกในการใช้ ปัญญาเข้ามาประกอบในการเขียนเลขยันต์ต่างๆเพื่อให้เลขยันต์ที่เขียนลงไปน่ะเป็นเลขยันต์ที่ประกอบด้วยพุทธคุณฉะนั้นบุคคลที่ จะ เรียนแล้วก็ไปใช้ให้เกิดผลหนึ่งก็คือต้องมีความเชื่อในหลักของเรื่องของการฝึกจิตนะครับแล้วก็เราก็เอาหลักแล้วเอาเทคนิคตรงนั้นแหละครับมาใช้ในการเขียนเลขยันต์แล้วก็ในการที่จะทำให้เครื่องรางมีอานุภาพขึ้นมาได้
ซึ่งนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวในเบรกต่อไปเพราะหลายท่านบูชาตำราอาจจะไม่ได้พูดคุยนะครับดูเลยว่า
ครับ ครับ
ได้รับการอบรมนะการแนะนำนะครับเรื่องของการเดี๋ยวตั้งลมการปลูกจิตอย่างไรเดี๋ยวขอเบรกต่อไป
ครับได้ครับ
นะเล่ม ทีนี้เล่ม2นะครับ
เล่มสอง
ก็เหมือนเข้าปฏิบัติก็แนวเดียวกัน
ครับผม
และมีเล่มพิเศษเลย
ก็เล่มพิเศษก็ที่จริงแล้วก็เล่มพิเศษนี่ก็จะเป็นวิชาความรู้ที่ผมได้ศึกษามาแต่ก็ไม่ได้สอนทั่วไปก็จะสอนเฉพาะบุคคลที่คิดว่า
อ๋อ
มีเขาเรียกว่ามี พื้นฐานอย่างน้อยๆก็ไม่ดื่มเหล้ารักษาศีล
ครับผม
ได้เคร่งครัดเนี่ยก็จะสอนให้ครับก็
ครับ แล้วนะครับทีนี้ใครอยากจะมาติดต่ออาจารย์น้อยนะครับเบอร์โทรที่อยู่ นะครับหรืออย่างไรตรงไหนบางคนอาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับในเฟซอาจจะดูบนทีวีอยู่ตอนนี้
ครับก็โทรติดต่อได้ในเบอร์ 0869732570 นะครับ
ครับ 0869732570 นะครับ
869732570 ครับผม
แล้วอยู่ที่ไหนอะตรงนี้มาผมว่าผมมารู้เพราะว่าช่วยอธิบายอีกครั้งหนึ่งครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น ผมจะพักอยู่แมนชั่น
ครับ
สุเหร่าของไอแมนชั่นเพียรมนะแมนชั่นนะครับเพียรมนะแมนชั่น1จะอยู่ซอยสุเหร่าคลองตันใกล้ๆกับสี่แยกคลองตัน
ครับผม
ถ้าคนที่มาทาง รถไฟ รถไฟฟ้า Airport Link ก็สามารถมาลงที่รามคำแหงได้แล้วก็เดินมาตรง
แอร์พอร์ตลิงก์ เดินผ่านตึก PM Tower แล้วก็เห็น 7-Eleven อยู่ขวามือแล้วเข้าซอยเลยนะครับแต่สำหรับคนที่มาทางแยกคลองตันนะครับที่จะมุ่งไปสู่รามพอเข้าโค้งนะครับเข้าโค้งรีบหักศอกเข้ามาเลยนะครับเพราะว่า
ครับพีเอ็มเมนชั่นครับ ครับ
ส่วนใหญ่หลุดโค้งแล้วเลยไปหมดใช่ไหมครับนะครับ
ครับ ครับใช่เพราะจะเป็นซอยเล็กๆเข้ามาเอง
ครับ
ครับ
จะ หักเข้าโค้งปุ๊บจะมีซอยแรกไม่เข้าซอยที่2เข้านะครับจะเห็นเซเว่นอยู่ขวามือปากซอยนะครับก็ตามมาเลยครับแต่อย่างไรโทรมานัดก่อนเห็น
ครับใช่ครับ
ผมตามเฟซอาจารย์ เดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นโอ้โหไม่เคยอยู่กับที่เลยทำไม
ครับ
ชีพจรรองเท้าอย่างนี้นะล่าสุดก็อนุโมทนาบุญนะครับ
<laughs> ครับผมสาธุครับ
ว่าไปกฐินต่างๆนะครับที่
ใช่ครับ
ต่างจังหวัดนะครับ
ครับไปช่วยพระอาจารย์ครับผม
ครับผมก็ต้องโทรมา 0869732570 นะครับ
6973 ครับถ้า ติดในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติก็ดีในเรื่องของเลขยันต์ก็ดีก็สอบถามได้ในส่วนที่ผมสามารถแนะนำได้พวกนี้ครับ
ครับเดี๋ยวในเบรกหน้าเอาเป็นเนื้อวิชาล้วนๆกับอาจารย์น้อยสำหรับที่นะครับใครที่สนใจในเรื่องของหลักวิชาไสยศาสตร์คาถาอาคมพวกเนี้ยนะครับข้อปฏิบัติอย่างไรนะการนั่งกรรมฐานอย่างไรเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ